ทากราบไหว้
สวัสดีครับ
แห่งวัดป่าวังน้ำเย็น
ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน
ขอแจ้งนำเรียนว่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไป
ที่นี่วัดป่าวังน้ำเย็น
ท่านเจ้าคุณ จะงดรับกิจนิมนต์ข้างนอกนะครับในวันเสาร์อาทิตย์
พาเดินเข้ามาภายใน
สืบเนื่องจากท่านเห็น
ศาลาที่
สาธุชนที่เดินทางมาจากแดนไกลจากต่างจังหวัด
สร้างจาก ต้น
ส่วนมากก็จะเดินทางมาพร้อมครอบครัวในวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือนักขัตฤกษ์
ตะเคียนทั้งหลัง
ท่านก็อดที่จะเมตตาไม่ได้ ท่านก็เลยให้แจ้งไปว่าต่อไปนี้ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เริ่มจากหนึ่งมกราคมหนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นนะครับสองร้อยตารางวาสองร้อยวา ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่เป็นเจ้าภาพ ฝ่าย กุฏิเจ้าคุณหลวงพ่อนะครับท่านที่หนึ่งร้อยบาท สาธุกับคุณจิระ ยาภา อานัน ให้ท่านเจริญเจริญรุ่งเรือง บารมีเจ้าคุณแห่งวังน้ำเย็นปกปักรักษา ปัจจัยท่านอธิษฐานใส่ตู้เลยนะครับ สาธุกับคุณ
ภายในพระอุโบสถ
พรประมาครอดสิริ
ที่ทำจาก
อานิสงส์บุญหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท
ไม้ตะเคียน
สาธุบุญกับคุณสุภาวดีคำพร้อม
นี่เป็นพลังศรัทธาล้วนๆนะครับเนาะ
อานิสงส์หนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยบาท ขอบารมีเจ้าคุณปกปักรักษา คุณสุมิตรสุภาระ ของครอบครัวนะครับหนึ่งร้อยตารางวาหนึ่งร้อยท้าวเวสสุวรรณที่ หน้าโบสถ์แห่งนี้นะครับ ได้เมตตาบารมีให้กับสาธุชนผู้มากราบไหว้ นะครับ ของผัวเมียแห่งชาวร้อยเอ็ด มากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณศีรษะพญาพ่อเมตตาพรบารมีของท่านเจ้าคุณที่ใต้ วันนี้ท่านเจ้าคุณติดกิจนิมนต์นะครับ เมื่อวานนี้บินไปกับเชียงใหม่สองเที่ยว กับมาตาบุรีรัมย์ สาธุบุญกับคุณบัวลอยเมือง ตำนานสงคราม ยังก็ล่ะ ที่เด็ก